รวมรถมือสอง JK มานำเสนอรถเก๋งราคาประหยัดนะคะ ทรงสวยภายในกว้าง ราคาประหยัดแบบน่าจับไปใช้งานกันนะคะ รถ Nissan Almera ปี 2012 ค่ะ พอแจ้งจดในปี 12 นะคะ คันนี้ ราคาแค่ 87,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินล้วนค่ะ ภาษีพรบปี 68 นะคะ มีประกันชั้น 1 ถึงเดือนมิถุนายน เครื่องดี เบรกดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น สภาพพร้อมใช้ได้เลย กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานค่ะ ด้านหลังกว้างๆนะคะ รถไม่ติดแก๊สนะคะ 87,000 บาท สนใจดูรถได้ซอยเพชรเกษม 81 กรุงเทพมหานคร มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปสามารถโทรคุยปรึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและไปดูตัวจริงกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ ต้องบอกว่าให้ติดต่อกันโดยตรงนะคะ เพราะว่า admin ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้รับชมเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ